สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนลัคนาธนูนะครับในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Channel ของเราด้วยครับขอบคุณครับ ผู้ที่ต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ดีมาที่ believer หกสิบเก้า ซึ่งจะอยู่ท้ายตรงนี้ท้ายของหัวข้อชื่อเรื่องรวมถึงด้านล่างของอธิบายใต้คลิปแอดไลน์ดีมาถามค่าครูได้ครับ คลิปนี้เป็นคลิปลัคนานะครับหลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมเป็นราศีพอดีผมไม่มีเวลาทำกราฟิกใหม่เนาะก็เลยใช้ตัวเดียวกันได้แต่แค่ไม่ต้องดูในผู้ที่เกิดราศีตรงนี้นะครับแล้วก็ให้ดูที่จุดสีแดงลัคนาอยู่ตรงนี้นะครับให้ดูตรงนี้เป็นหลัก ไม่มีการโคจรยกย้ายราศีนะครับถ้าใครอยากดูก็ไปดูที่ราศีได้เนาะแต่ลัคนาจะเน้นการงานการเงินและความรักเป็นหลักนั่นเองนะครับ กุมภาพันธ์เป็นเดือนที่สองของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งเป็นเดือนแห่งความรักหรือช่วงวาเลนไทน์นั่นเองเนาะ เรามาดูกันเลยว่าเดือนนี้ จะ มีความรักที่ดีหรือไม่นะครับของคนลัคนาธนูเนาะ แต่เรามาดูการโคจรยกย้ายราศีภาพรวมห้าดวงนะครับในเดือนนี้ได้แก่ดาวพุธดวงแรกดวงที่สองคือดาวอาทิตย์ดาวเกตดาวศุกร์และดาวอังคารนะครับเรียงตามลำดับเนาะเดี๋ยวผมจะซูมให้เห็นชัดๆ คลิปลัคนานี้เป็น เน้นเรื่องของการงานการเงินความรักดังนั้นเนี่ยจะเริ่มต้นกันที่ดาววาสนาหรือดาวประจำตัวนั่นเองนะครับของคนธนูก็คือดาวพฤหัสบดีนั่นเองนะครับโคจรอยู่ในราศีกุมสักพักหนึ่งแล้วนะครับหลังจากถอยหลังจาก กุมเข้าสู่มังกรเนาะและเดินหน้าเข้าสู่กุมแล้วนะครับต่อไปอีกสองเดือนกุมภาพันธ์มีนาคมและเมษายนอีกสองเดือนนะครับจะเดินหน้าเข้าสู่ราศีมีนนะครับ รอบแรกนะครับเสิร์ชเข้าไป มีคุณแรงอยู่ในภพพันธุนะครับก็จะถือว่าดีในรอบสิบสองปีได้ตำแหน่งเกษตรเดี๋ยวว่ากันเนาะเพราะผมพยากรณ์ในช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไปแล้วใครอยากรู้ล่วงหน้าก็ไปดูได้นะครับแบบสังเขปเนาะแล้วก็ค่อยดูคำพยากรณ์เพิ่มเติมในเดือนเมษายนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทีนี้เมื่ออยู่ในราศีกุมเนี่ยได้ตนุสหัชชะนะครับแปลว่าตัวคุณจะเดินเข้าหาสังคมนะครับ การเดินเข้าสังคมในที่นี้มีสองกรณี กรณีแรกคือ ปะกันเห็นหน้า แต่มันไม่โอเคเพราะตนุสาชะสาชะอลิครับ หมายถึงอะไร หมายความว่าตัวเราเดินเข้าหาสังคมแบบปะเห็นหน้าเนี่ยสังคมมีปัญหาดาวราหูเป็นนิดนะครับหมายถึงสังคมมี มีปัญหาบางอย่างที่ทำให้มันเกิดความต้อยต่ำ ในในลักษณะของความ จุดเขาเรียกว่ามีมีจุดที่เสียอยู่ในสังคมเมื่อเราเดินเข้าไปเราจะต้องเจอปัญหาแน่นอนนะครับของคนในสังคมจะต้องลำบากอะไรประมาณนี้มันหมายถึงอะไรโรคระบาดสาชะหมายถึงคนส่วนรวมนะครับอริเนี่ยตัวนี้มันหมายถึงโรคภัยไข้เจ็บครับเมื่อดาวราหูเป็นนิจมันหมายความว่า เดือนหน้าจะย้ายแล้วนะครับเออก็จะย้ายเข้าสู่ราศีเมษนะครับก็จะดีขึ้นดังนั้นเนี่ยตัวตัวเราเองอยู่ในสาชะและสาชะไปลงอริมันยังเสียอยู่ดังนั้นเนี่ยก็จึงต้องระมัดระวังไปอีกหนึ่งเดือนก่อนนะครับ มันหมายความว่า ตัวเราควรจะออนไลน์เพราะเดือนราหูแปลว่าออนไลน์ได้นะครับยิ่งเดือนกุมภาพันธ์เดี๋ยวดาวอาทิตย์จะมาจากภพสุภะเนี่ยมากลุ่มโอ้โหดีเวอร์นะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะทีนี้ตอนที่ดาวอาทิตย์ เอาบอกเลยแล้วกัน เพราะว่ามันไม่พูดถึงการงานการเงินความรักมันไม่มีดาวอาทิตย์เนาะ ดังนั้นเนี่ยในเดือนกุมภาพันธ์เป็นเดือนที่ค่อนข้างดีขึ้นมาหน่อยจากเดือนมกราและก็เดือนมีนาคมนะครับ อย่างนี้ หลังจากวันที่สิบสามกุมภาพันธ์หกห้าก่อนวาเลนไทน์เนี่ยจะดีมากคุณเดินเข้าสังคมแล้วเจอคู่มิตรใหญ่มาจากสุภะแปลว่าอะไรสาชะสุ สุภาสาชะแปลว่าผู้ใหญ่ ที่อยู่ในสังคมจะช่วยเหลือนะครับสนับสนุนตัวเรานะครับมองเห็นตัวเรา หมายถึงการแต่งงานก็ได้นะครับคือหมายความว่าความรักที่สุกงอมเนาะหมายความว่าแต่มันมันเหมือนกับแบบปุ๊บปั๊บฉับพลันนะมันจะแต่งงานกันได้หรอแค่แค่หนึ่งเดือนเนาะอะไรประมาณเนี้ยสิบสามกุมภาถึงกลางเดือนหน้าเนี่ยมันไม่สามารถจะแต่งงานได้หรอกแต่สุภาพหมายถึงผู้ใหญ่หมายถึงแต่งงานได้นะครับ เออดังนั้นเนี่ยมันหมายความว่าก็ใครที่มีเกณฑ์ที่จะแต่งงานก็จะได้แต่งงานผู้ใหญ่จะ say yes นะครับประมาณนี้เนาะแต่ถ้าเผื่อใครที่ เอ่อแต่มันเป็นอริด้วยหมายถึงปัญหาโควิดอยู่นะครับดังนั้นเนี่ยมันอาจจะเป็นแค่แพลนหรือเปล่านะครับที่จะแต่งงานเนาะแต่ผู้ใหญ่ก็โอเคนะอืมในเดือนนี้ใครขอผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เรื่องแต่งงานก็จะโอเคแต่มันมีปัญหาอยู่มันหมายถึงติดปัญหาบางอย่างอยู่ที่ที่อาจจะยังไม่สามารถ แก้ไขได้แต่ผู้ใหญ่ก็เห็นด้วยอยู่อะไรประมาณนี้เนาะทีนี้ มันก็หมายความว่า สุภะมาสาชะแปลว่า ความสุขมันก็อยู่ในสังคมอยู่มันมีทั้งอริแล้วก็ทั้งทั้งความสุขอยู่ในสังคมดังนั้นเนี่ยเลือกคบคนครับพูดง่ายๆเลือกคบคนถ้าคุณเลือกคบคนที่ดีคุณจะได้ความสุข ได้เพื่อนไปจนถึงอนาคตเลยเพราะสุภะหมายถึงอนาคต ได้คู่มิตรช่วยเหลือจนไปถึงอนาคตแปลว่าเพื่อนคนนั้นน่ะจะอยู่ยืนยาวกับเรานะครับเป็นมิตรเสมือนมิตรเนี่ยมันเหมือนเลิกกำเนิดเลยนะนะครับถ้าใครเจอเพื่อนใหม่นะจะได้เพื่อนเนี่ยช่วยเหลือสนับสนุนเนาะใครที่ยัง ใครที่มีเพื่อนแล้วก็ขอเป็นบัดดี้เลยนะครับประมาณนี้ก็จะได้เพื่อนนะครับที่เป็นอะไรประมาณนี้ระยะยาว ทีนี้ แต่มันมีศาสตร์บางศาสตร์ที่ที่สามารถเจาะลึกได้นะว่าเพื่อนคนเนี้ย แค่รู้วันเดือนปีเกิดนะครับไม่จำเป็นต้องรู้เวลามันก็สามารถรู้ได้ว่าคือเป็นเลขโชคดีแก่กันหรือเปล่านะครับเออที่ผม ตอนนี้ได้เผยแผ่อีกศาสตร์หนึ่งนะครับก็คือเลขคยศาสตร์เนาะมันสามารถเห็นความสัมพันธ์ได้ที่เราจะรู้เลยว่า เพื่อนคนเนี้ยเพื่อนดีไหมนำโชคนำลาภมาสู่หรือเปล่าอย่าว่าแต่โชคดีเลย มีมีนำโชคนำลาภมาสู่เราได้ด้วยเนาะประมาณนี้นะครับ ทีนี้ อ่ามันหมายถึงการ การแต่งงานแบบฟ้าผ่าได้นะเพราะอะไรสาชะปุตตะเนี่ยมันตำแหน่งโยกกันดาวมฤตยูเกตเนี่ยเป็นเจ้าแห่งธาตุลมโยกกับดาวอาทิตย์พฤหัสเนี่ยมันหมายถึงอำนาจในการพลิกดวงชะตาสูงมากพลิกไปในทางที่ดีเพราะดาวพฤหัสบดีกับดาวอาทิตย์เนี่ยได้ตำแหน่งรอบสิบสองปีและดาวอาทิตย์ก็ครบรอบหนึ่งปีมากุมอีกครั้งหนึ่งได้โชคสองชั้นเขาเรียกว่าสองเด้งเลยนะครับบอกเลยว่ากุมภาหกห้าเนี่ยหลังวันที่สิบสามกุมภาเนี่ยเป็นช่วงที่ได้ดีสองเด้งเลยครับอืมบอกเลย โชคใหญ่มากในรอบสิบสองปีนะครับทีนี้เรามาดูเรื่องของการงานการเงินความรักบ้างนะครับว่าจะเป็นยังไงปังไหมสำหรับคนธนู เดี๋ยวความรักว่ากันอีกทีท้ายคลิปเนาะ การงานของคุณเนี่ยก็คือ ดาวพุธนะครับดาวพุธเนี่ยโคจร จากธนูเข้าสู่ การเงิน พบราศีมังกรวันที่สิบกุมภาพันธ์หกห้าดวงแรกเลย ถือว่ารอดหน่อยนะกุมภาพันธ์เนี่ยหลังจากวันที่สิบนะ หนึ่งถึง เก้าเนี่ยก็คือพูดง่ายว่าสัปดาห์แรกเนี่ยยังไม่ปัง แต่พอหลังวัน หลังวันที่สิบเนาะคือสัปดาห์ที่สองแล้วเนี่ยจะปังขึ้น การงานลงการเงินแปลว่าทำสิ่งใดได้สิ่งนั้นทำสิ่ง ทำงานดีเงินก็ดีได้ดาวเสาร์เกษตรหมายความว่ามั่นคงเนาะดาวจะมาปะทะกันทุกดวงนะครับในแทบทุกดวงอ่ะอยู่ในราศีมังกรเนี่ยดังนั้นเนี่ยมีทั้งดีและเสียนะครับในเรื่องการเงินเนาะดังนั้นเนี่ยจึงหมายความว่า ปัจจัยที่ทำให้เกิดเงินและเสียเงินมีเยอะครับบอกเลยมันก็มีทั้งดีทั้งร้ายเนาะเพราะมันตั้งฉากกับดาวมฤตยูกับดาว เกตด้วยปุตตะหมายถึงการเริ่มต้นหรือการลงทุน การเงิน งานไปสัมพันธ์กับการเงินที่อาจจะมีการลงทุนแบบฉับพลันหรือแบบ หมดตัวทุ่มหมดตัวระวังนะครับมันอยู่ในเกณฑ์เบียนหมายถึงเบียดเบียนใครลงเงินที่เยอะแยะมากมายโดยไร้เหตุผลเนี่ยระวังมันจะหมายถึงการล้มละลายได้นะครับต้องระวังนะ ทีนี้ หมายถึงหมดตัว ไม่ได้หมายถึงล้มละลายทั้งหมดหรอกหมายถึงหมดตัวนะครับ มีเท่าไหร่ก็หมดเท่านั้นลงเท่าไหร่ก็หมดเท่านั้นนั่นแหละนะครับ ดาวจันทร์ดาวอังคารดาวศุกร์เนี่ยเป็นศัตรูกับดาวเสาร์ทั้งหมดเลยยกเว้นดาวพุธดวงเดียวพุธกับเสาร์เป็นคู่ของการระยะยาวแปลว่าถ้าคุณวางแผนระยะยาวเรื่องการเงินเนี่ยรอดเพราะดาวพุธเป็นดาวธาตุน้ำเอาตัวรอดได้เมื่ออยู่ในเรือนการเงินก็แปลว่ามีผลประโยชน์ด้านการเงินวางแผนด้านการเงินแล้วรอดประมาณนี้เนาะดังนั้นเนี่ยอย่าลืมวางแผนล่วงหน้าและมีสติทุกครั้งในเรื่องของการ ใช้จ่ายตังค์นะครับทุกอย่างก็อยู่รอดปลอดภัยละนะครับ คนเก็บสะสมเงินในระยะยาว นะครับเอาเงินแปรเปลี่ยนเป็นในลักษณะของความระยะยาวถ้าเก็บเงินสดจะ จะมีเรื่องพลิกผันให้เกิด การใช้จ่ายการลงทุนเห็นไหมครับมันตั้งฉากกันเพราะว่าพลิกผันให้เกิดการลงทุนและใช้จ่ายแต่ถ้าเผื่อ ใช้จ่ายสิ่งที่ชอบ แต่ถ้าเผื่อเราเก็บเงินระยะยาวเนี่ยหมายถึงเอาไปลงในกองทุน วงเล็บต้องระยะยาวเท่านั้นนะครับเพราะดาวเสาร์เป็นเกษตรหมายความว่าเราจะได้ผลตอบแทนในอนาคตที่มั่นคงแทนนะครับดังนั้นเนี่ยเลือกทำในสิ่งที่ถูกต้องเลือกทำในสิ่งที่ดวงชะตาบอกแล้วจะได้ดีนะครับประมาณนี้ทีนี้ เรื่องมันก็จะวุ่นวายหน่อยคือศุกร์กับเสาร์เนี่ยมันมีเรื่องของการขัดเงินขัดลาภเนาะดังนั้นเนี่ยหมายความว่าเมื่อมีเงินเข้ามาก็มีเงินใช้จ่ายออกไปประมาณนี้เนาะมันเด่นมากเลยเรื่องของการใช้จ่ายเงินเนาะดังนั้นก็ต้องระมัดระวังเพราะเดี๋ยวดาวอังคารในภพวินาศจะเข้าสู่ราศีมังกรวันที่ยี่สิบหกกุมภาพันธ์เนี่ยได้ตำแหน่ง อุดสูงสุดในปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าแถมยังเสิร์ชอีกต่างหากเสิร์ชหมายถึงการโคจรอย่างรวดเร็วคือการกระทำที่ไม่ยั้งคิดนะครับ เห็นได้มันก็เอาเลยทันทีข้อดีคือขยันมุ่งมั่นแต่ข้อเสียคือใช้โทสะและไม่คิดครับอืม ดังนั้นเนี่ยก็ระมัดระวังเรื่องของการใช้จ่ายแบบกระเป๋าฉีกเลยนะครับ มีเท่าไหร่มันต้องง้างให้หมดนะครับอะไรประมาณนี้ต้องระวังนะครับ ทีนี้ อย่าลืมว่าดาวราหูความโลภอยู่ในภพอรินะโลภแล้ว มีปัญหานะครับใช้จ่ายแบบฟุ่มเฟือยแล้วมีปัญหาของแบรนด์เนมมันมีปัญหานะครับประมาณนี้ เรื่องของความรักบ้าง ความรักของคุณเนี่ยในเดือนกุมภาพันธ์เดือนแห่งความรักเนี้ยคือดาว พุธเหมือนกันเนาะพุธเนี่ยออกจากตนุที่เป็นประเข้าสู่เดือนมังกรในช่วงวันที่สิบกุมภาพันธ์หกห้า ดาวพุธไปเจอกับดาวเสาร์ถือว่าโอเคในเรื่องการเงินก็ถือว่าโอเค ดังนั้นเนี่ยจึงหมายความว่าอะไร ปัตตนิกระดุมพระ คู่ หรือเพศตรงข้ามหุ้นส่วนคู่สัญญา นำเงินนำทองมาสู่เกิดความมั่นคงหมายถึงอะไรหมายความว่าถ้ามีคู่ก็จะมั่นคงถ้ามีหุ้นส่วนก็จะมั่นคงถ้ามี การงานที่มีหุ้นส่วนที่มีคู่ครองก็จะมั่นคงเนาะถือว่าโอเคช่วยกันหาช่วยกันทำนั่นแหละก็จะมั่นคงขึ้นได้เหมือนกับหนึ่งคนหัวหายสองคนเพื่อนตายอะไรประมาณนี้แต่อย่าลืมว่าวุ่นวายนะวุ่นวายในเรื่องการเงินนะดังนั้นเนี่ยเมื่อมีคู่ก็จะทำให้เรื่องวุ่นวายเพราะว่าบางทีเราดึงเอา เอาคนอื่นเข้ามาเนี่ย มันก็จะเพิ่มเรื่องไงอืมคนเดียวก็เรื่องเยอะอยู่แล้วเอาคนอีกหนึ่งคนเข้ามาในชีวิตมันก็จะเรื่องเยอะขึ้นแต่มันก็นำความมั่นคงมาสู่ด้วยดังนั้นเนี่ยจัดการดีๆวางแผนดีๆนะครับ มันมีพุธกับเสาร์คู่โครงการระยะยาวเนี่ยดาวเสาร์มันขี้ระแวง มันไม่กล้า ที่จะเดินแต่ดาวพุธเป็นตัวปูทางให้กับดาวเสาร์หมายถึงการเรียนรู้การศึกษาการ สังเกตนะครับแล้วจะทำให้ ดาวเสาร์เนี่ยมันกล้าเดินขึ้นเพราะมันเกินมันเกิดการรวมพลังกันพอดาวพุธปูทางให้ดาวเสาร์แล้วดาวเสาร์จะลดระแวงลดการระแวงแล้วเดินหน้าขึ้นดาวพุธเดินเร็วดาวเสาร์เดินช้าดาวพุธจะไปดึงให้ดาวเสาร์เดินเร็วขึ้นด้วยอำนาจของการวางแผนล่วงหน้าคือความชัวร์ก็กลายเป็นว่าดาวเสาร์มันก็จะลดความระแวงอะครับพูดง่ายๆเนาะดังนั้นเนี่ย ก็จะมีความคล่องตัวเรื่องของการเงินมากขึ้นถ้าเรามีการจัดสรรมีการวางแผนล่วงหน้าประมาณนี้ จะได้รับการปันผลนะครับคือถ้ามีหุ้นส่วนก็จะปันผลประมาณนี้เพราะว่ามันอยู่ในภพปัตตนิปัตตนิหมายถึงผูกพันสัญญากัน กับหุ้นส่วนหุ้นส่วนลงการเงินก็แปลว่ามีการปันผลนะครับ และมาจากการงานด้วยการงานลงการเงินก็แปลว่า อาจจะได้ ร่วมหุ้นลงทุนร่วมนะครับมีการเซ็นสัญญามีการร่วมหุ้นการลงทุนรวมกันด้วยก็ได้นะครับ ประมาณนี้ดังนั้นเนี่ยก็ มีทั้งดีและเสียดีหมายถึงได้ได้ปันผลเสียหมายถึงการเอาเงินเนี่ยไปลงทุนเพิ่มนะครับกับเพศอ่ากับหุ้นส่วนอะไรประมาณนี้นะครับหรือได้สินสอดก็ได้นะถ้าเป็นเรื่องของความรักเนาะดังนั้นเนี่ยปัตตนิกระดุมพระจึงหมายถึงได้สินสอดด้วยนะอืม อ่าได้เรือนหอดาวเสาร์เป็นเกษตรนะครับในเรือนการเงินนะครับคือการเก็บสะสมกระดุมพีกระดุมพระเนี่ยความมั่นคงคือความเป็นเศรษฐีหมายถึงดาวเสาร์เป็นเกษตรเนี่ยก็แปลว่าจะได้เรือนหอเนาะดาวพุธร่วมด้วยเนี่ยดาวพุธร่วมเนี่ยดาวพุธกับเสาร์เนี่ยคู่ดาวดาวพุธแปลว่าเลขสี่หมายถึงครอบครัวหมายถึงการปลุกหลักปักฐานหมายคือดาวพุธเสวยอายุใครเนี่ยจะหมายถึงจะได้คู่จะได้ลงหลักปักฐานดังนั้นเนี่ยดาวพุธจึงหมายถึงความมั่นคงหมายถึงรถยนต์ก็ได้นะครับหมายถึงอ่ารถสี่ล้ออ่ะเออบ้านก็หมายถึงปลูกปักสี่สี่ทิศที่มันหมายถึงความมั่นคงอะครับถ้าสามขามันคือไม่มั่นคงห้าขามันคือการแทรกแซงแต่สี่ขามันคือ พอดีพอดีใช่ไหมครับมันหมายถึงความมั่นคงพอดีนะครับทั้งสี่ทิศดังนั้นเนี่ยจึงหมายความว่านี่แหละ หมายถึงอาจะได้เรือนหอนะครับเป็น สินสมรสแทนสำหรับผู้ที่จะต้องแต่งงานเนาะประมาณนี้ดังนั้นเนี่ยถ้าใครมีมีคู่ก็จะได้เรือนหอ หมายถึงว่าจะแต่งงานอะไรเงี้ยแต่ใคร มันดีเรื่องของความรักความสัมพันธ์ หรือหมายถึง สาชะพันธุ ก็จะได้อยู่กินกันกับ กับคนที่ที่ที่มาปฏิสัมพันธ์ใหม่ด้วยเนาะก็หมายถึงว่าอาจได้แต่งงานนั่นแหละนะครับประมาณนี้นะครับ อืมตนุตัวเราลงสาชะ อยู่เดือนพันธุมาสาชะด้วยนะครับก็จะมีความมั่นคงเกี่ยวกับเรื่องของคู่นะครับเรื่องของคนในสังคมก็ทำให้มีการคบหากันมั่นคงขึ้นก็ได้รับการแต่งงานในอนาคตประมาณนี้นะครับปัตตนิมาลงด้วยในเรื่องการเงินเนาะดังนั้นเนี่ย ถ้าเป็นเรื่องของคนโสดก็จะหมายถึง การได้รับหุ้นส่วนนะครับมีหุ้นส่วนและได้ปันผลเนาะก็ถือว่าโอเคหมดนั่นแหละนะครับโดยรวมใน คนลัคนาธนูเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยถือว่าโอเคมากเพราะได้คู่มิตรสอง สองเด้งสอง เขาเรียกไงสองชั้นเนาะโชคโชคไอ้ขอโทษครับโชคสองชั้นอ่าประมาณนี้ในรอบสิบสองปีนะบอกเลยเนาะดังนั้นเนี่ยเดือนกุมภาพันธ์เป็นเดือนที่ปังมากนะครับหลังสิบสามกุมภาพันธ์เนาะยังไงก็มีสิ่งดีๆอยู่แต่ก็ระวังเรื่องของการเบียนบ่อนเรื่องของการลงทุนกล้าได้กล้าเสียกล้าเสี่ยงเนี่ยจะเกิดปัญหานะครับความโลภจะเกิดปัญหาได้ยังไงก็ทำให้ถูกต้องคำลองของธรรมเนาะยังไงก็ยินดีด้วยนะครับแล้วก็สู้เป็นกำลังใจให้สามารถติดตามความพยากรณ์ได้ในคลิปหน้าอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้จะไม่พลาดคำพยากรณ์ในครั้งถัดไปฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ